เรียกว่าน่าจะเป็นคำถามที่ค้างคามายาวนานที่สุดแล้วแหละครับสำหรับแฟนๆริกกับมอร์ตี้ที่สงสัยว่าเฮ้ยตกลงแล้วไอ้เจ้าอีวิลมอร์ตี้เนี่ยมันเป็นอีกหนึ่งเวอร์ชั่นของริกที่ฉลาดมากๆหรือเปล่า มันอาจจะไม่ใช่มอร์ตี้จริงๆก็ได้นะ อะไรต่างๆนานา คือสำหรับใครไม่รู้นะครับทฤษฎีที่ว่าริกกับมอร์ตี้เป็นคนเดียวกันเนี่ยมันมีมานานมากๆแล้วแหละครับทั้งในไทยทั้งเมืองนอกเลย ช่องเราก็เคยทำอยู่นะ และประเด็นคือหลายๆตัวที่เป็นทฤษฎีเนี่ยทีมงานเขาได้หยิบไปทำในเรื่องหลักด้วยนะมันก็เลยน่าสนใจมากๆ เวลาเราถกเถียงกันเรื่องนี้ เอาล่ะ วันนี้ณตอนนี้หลังซีซั่นที่ 7 จบไปแล้ว มีเบาะแสอะไรเพิ่มเติมเยอะเลย เราไปเจาะลึกข้อมูลพร้อมกันครับว่าตกลงทฤษฎีนี้มันมีโอกาสที่จะเป็นจริงมากน้อยแค่ไหน ไปอย่าลืมถอดสมองออกกันก่อนนะครับ แล้วเราไปลุยพร้อมกันเลย อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับพวกเรา Tooney Tunes ด้วยนะครับ โดยปกติแล้วเนี่ยริกกับมอร์ตี้จะดำเนินเรื่องไปกับ 2 ตัวละครหลัก ซึ่งก็คือริกกับมอร์ตี้ตามชื่อเรื่องนั่นแหละครับ และริกก็มักจะเป็นคนที่ฉลาดที่สุดเสมอ แต่พักหลังๆมาพอเปิดตัวตัวละครอีวิลมอร์ตี้ที่เรื่องพยายามให้เขาเป็นตัวร้ายประจำ saga เนี่ยความฉลาดของริกก็โดนขโมยซีนไปหมดเลย เพราะไอเนี่ยมันฉลาดกว่าเยอะมากๆ และมีแผนการชั่วร้ายซ่อนอยู่จนกระทั่งปมมาขมวดเอาซีซั่นที่ 5 ที่เป็นการประกาศศักดาว่าข้านี่แหละคือของจริง ด้วยการพังปราการแห่งริกและโค่นล้มเหล่าริกจนเกลี้ยงแถมตัวเองแหกมิติหนีออกไปผู้จักรวาลอีกต่างหาก ซึ่งริกที่เคยได้ชื่อว่าฉลาดที่สุด เรียกว่าแพ้ราบคาบ นั่งนั่งนอนนอนรอความตายกับมอร์ตี้ แต่ดีว่ามีคนมาช่วยอะนะ ไม่งั้นจบเห่แน่ และโดยเหตุการณ์นี้แหละครับทำให้อีวิลมอร์ตี้กลายมาเป็นตัวร้ายที่อันตรายที่สุดในเรื่องริกกับมอร์ตี้เลย แต่ดีว่าภายหลังเราจะรู้ว่าหมอเนี่ยมันเป็นคนที่รักสงบอะนะ ถ้าไม่ยุ่งกับเขาก่อนก็ไม่ต้องกังวลอะไรนั่นแหละทว่าปัญหาของคำถามนี้คือ มันมีคนตั้งทฤษฎีสมคบคิดว่าเฮ้ยอีวิลมอร์ตี้มันฉลาดเกินพวกมอร์ตี้หรือเปล่า จนมีบางคนแย้งขึ้นมาเลยว่าเฮ้ยหรือตกลงแล้วมอร์ตี้คนนี้มันจะเคยเป็นริกมาก่อน แต่ก็ยังไม่ได้มีการเปิดเผยแรงจูงใจที่บิดเบี้ยวหรือเปล่า แม้เราจะเห็น backstory ส่วนหนึ่งของเขากับริกในมิติดั้งเดิมตัวเองแล้ว แต่ก็ไม่ได้มีข้อยืนยันนี่ครับว่านั่นเป็นมิติดั้งเดิมของเขาจริง ๆ และด้วยความเก่งเกินเหตุ เกินมอร์ตี้เกินริกทุกคนเลย ก็ปัดตกไม่ได้ว่ามอร์ตี้คนนี้จะไม่ใช่ริกกันเนอะอะว่าแต่มีหลักฐานอะไรที่ทำให้เราคิดว่าอีวิลมอร์ตี้คือหนึ่งในริกขอตั้งสมมติฐานใหญ่ๆที่แฟนเมืองนอกเขาตั้งไว้แล้วกันนะครับ 1. Evil Morty ฉลาดพอๆกับริก 2. เหตุผลที่อยากออกจากวงจรอุบาทมันดูไม่ make sense และข้อที่ 3 ไอ้เจ้าเนี่ยมันสร้างปืนข้ามมิติของตัวเองอ่ะมีทั้งหมด 3 ข้อ เดี๋ยวเราไปเจาะลึกกันครับสำหรับข้อแรกจุดเริ่มต้นของ Evil Morty แม้จะยังเป็นปริศนาและมีการเปิดเผยออกมาไม่เยอะมาก แต่แฟนๆ นักตั้งทฤษฎีสมคบคิดก็ยังใช้ข้อมูลที่มีมาตีความได้ โดยเขาบอกว่ามิติดั้งเดิมจุดกำเนิดของ Evil Morty นั้นอาจจะเกิดที่ไหนสักที่ที่ความฉลาดของเขาทัดเทียมกับริกที่137ทำให้เขาเป็นหนึ่งในสิ่งมีชีวิตที่ฉลาดที่สุด แน่นอนว่ามันแปลกเพราะเป็นมอร์ตี้ที่ฉลาด ทั้งที่ปกติแล้วมอร์ตี้มันจะบื้อกว่านี้ทำให้ทุกครั้งที่ Evil Morty ปรากฏตัวมักจะสร้าง Impact กับเรื่องได้เสมอ แถมหมอเนี่ยมันโผล่มาครั้งเดียวก็ฉลาดกว่าเหล่าริกกับมอร์ตี้เลย เรียกว่าเท่มาเลยแหละ จนมีหลายคนตั้งข้อสังเกตว่ามอร์ตี้ที่ฉลาดขนาดเนี้ย มันอาจจะไม่มีจริงโดยความเยือกเย็นไหวพริบดีแถมตัดสินใจเด็ดขาดไม่สนใจใครนิสัยแบบนี้มันเหมือนกับริกชัดๆจะเป็นไปได้หรือเปล่าว่าอาจจะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่ร่างของ Evil Morty คนนี้ถูกยึดครองโดยริกคนที่ว่าด้วยการสลับจิตใจมาด้วยเหตุผลบางอย่างอาจจะเพราะต้องการปลอมตัวต้องการพรางตัวหรือต้องการเป้าหมายอะไรบางอย่างเพราะอยู่ในร่างมอร์ตี้มันจะไม่เป็นจุดสนใจเท่าริกไงเพราะคนปักใจเชื่อไปแล้วว่ามอร์ตี้มันบื้อ จริงๆก็ไม่ถึงกับไม่มีมูลนะครับสำหรับทฤษฎีนี้เพราะสิ่งที่ยกมาก็มีความเป็นไปได้อยู่นะแต่ก็ยังเป็นประเด็นที่อ่อนปวกเปียกอยู่ดีสำหรับทฤษฎีที่ 2 แฟนๆ บางคนเชื่อว่าการที่ Evil Morty หันไปใช้ความรุนแรงและความต้องการที่จะหลุดพ้นจาก Central Finite Curve นั้นมันดูไม่ค่อยสมเหตุสมผลเลยอยู่ๆก็จะออกไปจากส่วนโค้งนี้ทั้งที่สิ่งที่ตัวเองเจอเนี่ยถ้าเทียบกันจริงๆกับ Morty Prime ที่โดน Rick C137 แกล้งนะบอกเลยว่าเรื่องของ Evil Morty ดูจิ๊บๆไปเลยแต่สุดท้ายเขาก็ตัดสินใจควบคุมริกของตัวเองที่ก็อาจจะไม่ใช่ริกดั้งเดิมของเขาถ้าอ้างอิงจากทฤษฎีข้อแรกเพราะถ้าเราเทียบน้ำหนักกันเนี่ยเราพูดกันตรงๆนะว่าริกที่ทะเยอทะยานอยากไปในภพจักรวาลที่เป็นอนันต์เทียบกับมอร์ตี้ที่โดนริกแกล้งเบาๆและอยากหนีไปให้ไกลเนี่ยดูทรงริกข้อแรกดูจะมีเหตุผลที่มีน้ำหนักมากกว่าซะอีกและที่ชัดเจนที่สุดทฤษฎีข้อสุดท้ายเมื่อเราเอา2ข้อนั้นมารวมกันจนได้ข้อสันนิษฐานแล้วว่ามอร์ตี้คนนี้อาจจะเป็นหนึ่งในริกที่ปลอมตัวมาเราก็จะได้ข้อนี้ครับที่บอกว่า Evil Morty สร้างปืนข้ามมิติของตัวเองขึ้นมาซึ่งเป็นเรื่องที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อเรื่องราวได้บอกว่าเทคโนโลยีนี้เป็นคลังความรู้ที่เหล่าริกเท่านั้นที่จะรู้จึงเป็นข้อสันนิษฐานชั้นดีเลยว่า Evil Morty อาจจะคือริกคนหนึ่งนี่แหละและที่ชัดที่สุดคือเรื่องได้บอกเราว่าคนที่พัฒนาปืนข้ามมิติแบบดั้งเดิมขึ้นมามีเพียงแค่ริกไพรม์ริก C137 และ Evil Morty ซึ่งตรงนี้ก็บ่งบอกความสามารถที่โคตรโหดของ Evil Morty ก็จริงแต่ในอีกนัยหนึ่งก็บ่งชี้ได้เหมือนกันว่า Evil Morty คนนี้อาจจะเป็นหนึ่งในริกที่ปลอมตัวมาหรือไม่ก็มีความริกซ่อนอยู่ในตัวเยอะนั่นแหละโอ้ยแต่พูดถึงยิ่งนึกตามเนี่ยยิ่งปวดหัวเหมือนกันนะครับเนี่ยแต่ถ้าว่าในความมุ่งมั่นจะปั้นให้ทฤษฎีสุดซับซ้อนนี้เป็นจริงก็มีแฟนๆบางกลุ่มออกมาโต้แย้งเหมือนกันนะว่านี่พวกนายบ้าหรือเปล่าไอ้พวกนี้มันกาวเกินไปมั้งและก็ยกข้อมูลมาหักล้างกันซึ่งกลุ่มต่อต้านก็จะพูดประมาณนี้ 1. แฟนๆได้เห็นต้นกำเนิดของ Evil Morty แล้วถ้างั้นที่บอกว่า Evil Morty คือริกตัดทิ้งข้อ 2 จะมีเหตุผลอะไรที่คนอย่างริกจะอยากเป็นมอร์ตี้ที่ตัวเองด้อยค่าและข้อที่ 3 แรงจูงใจที่ Evil Morty ทำทั้งหมดถ้าจะบอกว่าเป็นฝีมือริกทำมันก็ดูไม่ make sense เอาซะเลยอ่ะเรามาขยายกันตั้งแต่ข้อแรกเลยนะอย่างที่รู้กันแหละว่าในซีซั่นที่ 7 ตอนที่ 5 อันมอริเคนได้มีการเปิดเผยต้นกำเนิดของ Evil Morty มาแล้วแม้ว่าเรื่องส่วนใหญ่จะให้เราเห็นช่วงเวลาที่มอร์ตี้กลายเป็นวายร้ายโดยสมบูรณ์แต่ก็ไม่ได้บอกอะไรก่อนหน้านั้นซึ่งเนี่ยก็เป็นข้อบ่งชี้ชัดเจนว่ามอร์ตี้เริ่มเบื่อหน่ายกับพฤติกรรมของริกของเขาทำให้ประเด็นก่อนหน้าที่พูดถึงกันว่าทำไม Evil Morty ถึงอาจเป็นหนึ่งในริกถูกปัดตกไปกว่า 90% แล้วแหละครับแต่ถ้าว่าอีก 10% นั้นก็ตามทฤษฎีเลยพอเรื่องก็ยังไม่ได้มีการยืนยันใดๆว่าก่อนหน้านั้น Evil Morty ไปเจออะไรมาบ้างเพราะงั้นก็คงเหลือพื้นที่ไว้ให้ทฤษฎีนี้ได้อยู่แม้จะไม่มากก็ตาม ต่อเนื่องมาข้อที่ 2 มันจะมีเหตุผลอะไรอะที่พวกเหล่าริกส่วนใหญ่จะอยากด้อยค่าตัวเองมาเป็นริ้วล้ออย่างมอร์ตี้ซึ่งตลอดทั้งเรื่องมันก็บอกอยู่เสมอนะว่าริกมองมอร์ตี้เป็นเบี้ยล่างขนาดไหนเว้นเสียแต่ว่าทฤษฎีข้อ 2 นั้นเป็นจริงที่บอกว่าริกหวังจะครอบครองร่างของมอร์ตี้เพื่อจุดประสงค์ในการปลอมตัวบางอย่างก็ต้องรอเฉลยอีกอยู่ดีนั่นแหละและปมสำคัญของ Evil Morty ที่ตัวเขาต้องการจะแยกเหล่ามอร์ตี้ออกจากการคุกคามของพวกริกด้วยการหยุดวงจรอุบาทที่ริกทำกับมอร์ตี้ลงเป็น point หลักของตัวละครนี้เลยซึ่งก็คือทฤษฎีหักล้างข้อที่ 3 นั่นเองและถ้าเรามาคิดในมุมทฤษฎีนะครับถ้า Evil Morty เป็นริกจริงอะนะเขาจะมีเหตุผลอะไรที่ต้องทำแบบนั้นอะเว้นแต่จู่ๆเขาจะเกิดจิตสำนึกที่ดีขึ้นมาอยากจะช่วยเหลือหลานตัวเองในหลากหลายมิติอย่างนั้นเหรอมันก็ดูไม่ค่อย make sense เท่าไหร่มันดูไม่ใช่ริกเลยหรือไม่งั้นแรงจูงใจก็ต้องใหญ่มากแน่ๆแถมคนอย่างริกต้องการจะไถ่บาปอะเหรอก็ไม่น่าใช่อีกทว่าถ้าสุดท้ายแล้วเป็นอีวิลมอร์ตี้ที่ทำเองจริงแต่ถูกริกสักคนบงการอยู่เบื้องหลังมันก็ดูจะเป็นพล็อตที่จำเจไปอีกอะตรงนี้คือข้อพิสูจน์ได้ชัดเจนเลยว่าทฤษฎีนี้คงไม่น่าจะเป็นจริงได้มั้งเว้นเสียอย่างเดียวเลยก็คือมันเป็น plot hole ที่ทีมงานต้องตามแก้ต่อไปนั่นแหละซึ่งคิดว่ามันก็เป็นไปได้ยากจริงๆอ้าวพี่แล้วสรุปแล้วที่ดูมาจนถึงตอนนี้เนี่ย Evil Morty มันคือริกใช่หรือเปล่าซึ่งคำถามของปัญหานี้นะครับทุกคนไม่ต้องกังวลนะเพราะในซีรีส์อย่างริกกับมอร์ตี้เขามักจะตอบคำถามทุกอย่างที่สงสัยจนอยู่แล้วและจนกว่าแฟนๆจะได้เห็นชีวิตของ Evil Morty มากพอที่จะเชื่อว่าสิ่งที่พวกเขาเห็นนั้นเป็นความจริงโดยไร้ซึ่งข้อกังขาใดๆทฤษฎีเหล่านี้ก็ยังคงอยู่ต่อไปนั่นแหละครับเพราะอย่างไรก็ตามให้ทุกคนปักหมุดไว้เสมอว่ายังมีเรื่องราวอีกมากมายที่เรายังไม่รู้เกี่ยวกับตัวละคร Evil Morty เพราะงั้นจะตั้งทฤษฎีสมคบคิดสัก100ข้อมันก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรนะครับและสิ่งที่น่าสนใจส่วนที่2ก็คือแฟนๆควรจำไว้เสมอว่าเราไม่จำเป็นต้องมีหลักฐานมาเป็นข้อยืนยันอะไรหรอกนะครับอย่างล่าสุดที่ริกปราบริกไพรม์ได้ก่อนหน้านี้ก็ไม่ได้มีการบอกนะว่าริกไพรม์มีที่มาอะไรยังไงจนเกิดเป็นทฤษฎีอยู่ช่วงหนึ่งเหมือนกันแต่สุดท้ายแล้วเรื่องก็มาเฉลยอยู่ดีว่าไอ้หมอนี่มายังไงมันเป็นใครเพราะงั้นเรื่องราวของ Evil Morty ก็เช่นกันอยู่ที่จะเฉลยตอนไหนก็แค่นั้นเองส่วนอีกเรื่องนึงแดนฮามอนได้ให้สัมภาษณ์ไว้อย่างน่าสนใจครับโดยในช่วงหลังจากตอนที่5ของซีซั่นที่7 Unmortiken ได้ on air ไปเขาได้ให้สัมภาษณ์เอาไว้ว่าตอนนี้ริกคือคนที่โดดเดี่ยวเหมือนใช้ชีวิตอยู่ตัวคนเดียวเขาเป็นคนที่รู้สึกว่าจักรวาลทอดทิ้งเขาทำไมมันอ้างว้างเหลือเกินซึ่งทำให้ริกเนี่ยมีสถานะเดียวกับมอร์ตี้ตอนนั้นเลยตอนที่เพิ่งเรียนรู้ว่ามิติความเป็นจริงที่หลากหลายนั้นมีอยู่จริงเมื่อ10 ปีก่อนนั่นแหละครับซึ่งมันก็จริงนะเพราะหน้าริกแบบลอยมากๆไม่รู้จะเอายังไงต่อกับชีวิตเลยและหากทฤษฎีที่ว่า Evil Morty เป็นริกจริงๆดูทรงแล้วมิติของเรื่องอาจจะแบนราบไปหน่อยนะครับและให้ความรู้สึกว่ามันจำเจจนเกินไปที่จะหยิบทฤษฎีดึกดำบรรพ์นี้มาเล่นอีกซึ่งหลังจากที่ริกอยู่ในห้วงอารมณ์หน่วงๆเบลอๆแบบมอร์ตี้เมื่อก่อนเนี่ยก็ยิ่งทำให้ตัวริกคนหลักเองไม่คู่ควรจะมาเป็นคู่ปรับตัวฉกาจกับอีวิลมอร์ตี้เข้าไปอีกเพราะงั้นคงอีกนานเลยกว่าริกจะกลับมาและกว่าริกจะกลับมาได้อีวิลมอร์ตี้ก็ยิ่งนานทวีคูณเข้าไปอีกเพราะงั้นตอนนี้อย่าเพิ่งคิดอะไรกันเลยนะครับยิ่งคิดยิ่งปวดหัว เอาเป็นว่าฟังไว้เพื่อความบันเทิงฆ่าเวลาก่อนซีซั่นที่ 8 จะมาก็พอเนอะและนี่ก็คือข้อมูลทั้งหมดของทฤษฎีแล้วนะครับ เห็นไหมล่ะครับทุกคนจะเห็นว่าทุกๆทฤษฎีนั้นมันมีทั้งความเป็นไปได้ และความเป็นไปไม่ได้อยู่ โดยอาศัยข้อมูลที่รู้กันตลอด7ซีซั่นที่ผ่านมา เพราะงั้นเราก็พูดได้อย่างไม่เต็มปากนะ ว่ามันคือเรื่องจริง หรือแค่มโนขึ้นมาเอง ก็ต้องขอให้ทุกคนใช้วิจารณญาณกันด้วยแหละครับผม ว่าแต่ทุกคนคิดเห็นยังไงกันบ้าง คอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะครับแต่ก็เหมือนเดิมนะถ้าทุกคนชอบคลิปนี้ ก็ฝากกดไลค์ให้กับพวกเราด้วยนะครับ หรือถ้าใครที่หลงผ่านมาดูครั้งแรก แล้วยังไม่เคยกดติดตาม ก็ฝากติดตามให้กันด้วยนะครับ ขอบคุณทุกคนมาณที่นี้ด้วย แล้วเจอกันคลิปต่อไปนะครับ